ในสมัยของโมเสส พระเจ้าได้ปรากฏที่พุ่มไม้แห่งไฟ โมเสสได้ประหลาดใจว่า เหตุไฉนไฟที่อยู่บนพุ่มไม้นั้น ไม่ได้ไหม้ต้นไม้ โมเสสจึงเดินเข้าไปใกล้ไฟนั้น และโมเสสก็ได้ยินพระสุรเสียงของพระยาเวห์ตรัสว่า จงถอดรองเท้าของเจ้าออก เพราะที่นี่ คือสถานบริสุทธิ์ ไฟในพันธสัญญาเดิม คือการปรากฏของยาเวห์ ผู้บริสุทธิ์และทรงฤทธานุภาพ ผู้ที่ไม่ชำระตัวให้สะอาดนั้น ได้กลัวพระสิริของพระเจ้า เพราะว่าผู้ที่ได้ใกล้ไฟของพระเจ้าก็ต้องตาย ผู้ที่ได้เห็นพระเจ้าก็จะพินาศ แต่ขอบคุณพระเจ้า ที่แรงปรารถนาของพระองค์ไม่เคยยอมแพ้ในมนุษย์คนบาป ฮ่าฮ่า อิสยาห์บอกว่าจะมีเด็กผู้หนึ่งเกิดมาเพื่อเรา แล้วคนจะขนานนามเขาว่าที่ปรึกษาอัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ องค์สันติราช เมื่อไฟของพระเจ้าและพระสิริของพระองค์ได้มาปรากฏในร่างกายเนื้อหนัง จากไฟที่อยู่บนพุ่มไม้ กลายเป็นร่างกายของพระเจ้าที่อยู่บนต้นไม้นั้น พระองค์ถูกตรึงตอกเพื่อเราทั้งหลาย เพื่อเราจะสามารถเข้าหาไฟของพระเจ้าได้โดยที่ไม่ตาย ให้เรายกมือขึ้น ให้เรายกมือขึ้น ไม่ว่าชีวิตของท่านจะเคยผ่านอะไรมา มีพระเจ้าที่ชื่อว่าเยชูวา พระองค์ได้ลงมาบังเกิดในร่างกายของมนุษย์และขึ้นไปตายบนต้นไม้แทนท่าน ท่านจึงสามารถเข้ามาพบไฟ อย่างที่โมเสสเข้ามาเผชิญหน้ากับพระเจ้าที่พุ่มไม้นั้นได้ ให้เราเริ่มยกมือขึ้นแล้วบอกว่าองค์จอมเจ้านาย ข้าอยู่ที่นี่ และข้าขอไฟของพระองค์ ลงมาชำระและเปลี่ยนแปลงชีวิตของข้า ข้าไม่อยากเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว ข้าไม่อยากเป็นคนเดิมอีกแล้ว ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณที่ถลุงทองคำให้บริสุทธิ์ เสด็จเข้ามาเหนือชีวิตของข้า ตั้งแต่หัวจรดเท้า ถึงเบื้องลึกของจิตวิญญาณณบัดนี้ ให้เราเปิดปากพูดภาษาพระวิญญาณรับเลยครับ รับเลย
ชาชาราบาเชคิเรียนาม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 าชาชาราบา อุราคาทาเรียนามาฮาชิ
ยกมือขึ้นรับจากพระเจ้า รับง่ายๆบอกพระเจ้าอย่าเลื่อนผ่านผมไป
บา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 ชาชาราบาเคทีราบา อุราคาทาราราราบาบา
โปรดให้ไฟของพระองค์เต็มในเราโปรดให้ไฟของพระองค์